เบอร์แล้ว โอ้ย เก็บพวก พี่ยิงบอกว่าให้เป็นลูกชายเขาอีกคนหนึ่งได้ไหมครับผมเขาบอกจะพากลับไปด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะผมก็วันนี้เนี่ยอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลา <laughs> โทษก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะพี่ผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะแล้วก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างนะครับผมก็คือพี่หญิงนะพี่หญิงที่เราไปเจอในป่านะครับผมตอนนี้เนี่ยพี่หญิงเนี่ยได้ลงมา ที่บ้านผมนะครับผมก็เหมือนไม่รู้ว่าลงมาทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ก็ผมเองก็เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านในตอนนี้พี่หญิงเนี่ยก็คือพี่หญิงอ่าชาวเมืองลับแลนั่นแหละพี่ก็คือตอนนี้พี่หญิงเนี่ยอยู่อยู่บนบ่อปลานะครับผมอืม ไม่รู้นะครับว่าท่านได้ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมเองก็เพิ่งจะถึงบ้านด้วย ตอนนี้แกก็อ่าท่านก็กำลังอ่านั่งดูปลาอยู่นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาท่านกันนะว่าไปถามท่านว่าท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าท่านจะนอนที่นี่ด้วยหรือเปล่านะถ้านอนที่นี่ก็ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้ท่านด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาท่านกันละไป โอเคนี่นะครับผมก็เป็น บรรยากาศยามเย็นนะผมพี่ๆครับ นี่นะ อ่านี่คือไม่ใช่ตอนเช้านะคือตอนเย็นนะครับผม ตอนเช้าสังเกตตรงนี้คือจะมีแบบทะเลหมอกนะครับผมบนเขาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นละโน่น พี่เห็นไหมครับสังเกตดีๆนะ ผมก็เพิ่งจะสังเกตเห็นนะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะ อ่าเพิ่งเลิกงานกลับมานะครับพี่ๆวันนี้ไป เก็บของเก่ามาเยอะเลย นี่ดูเจอปะ เออน้อง นี่เขานั่งอยู่นะพี่ผมผมตอนแรกก็ผมนึกว่าเป็นอันนี้น้องผม จริงไม่ใช่นะ ผมมาสังเกตที่หลังว่าเป็นพี่หญิงนะครับผม เขาได้ลุกขึ้นอ่าเขาได้ลุกขึ้นมาดูปลานะไม่รู้ว่า อ่าเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ นี่พยายอ่ะ พยายอ่ะ โอ้ยโอ้กายอยู่ก็เหมือนอะไรอยู่ เยอะ โอ้ ตรงไหน โอ้ยนะครับ โอ้นี่ปลาพี่ ปลาเราก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะนี่ก็อยู่เยอะ แล้วเรียกว่า โอ้ไปนะ นี่นะครับผม โอ้มาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมอ่าต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปหา พี่หญิงเนี่ยนานมากๆเลยนะก็คือไปหาในป่านะผม ไม่รู้นะครับว่ามาได้เมื่อไหร่ อายุก็เอื้อเมื่อไหร่อยู่ เออพือ อ๋ออ๋อเชื่อโอ้โอ้โอ้แล้วมันมือไงมันพือ อืมก็คือ พี่เขาบอกว่ามาหาน้องสาว แล้วน้องสาวก็คืออยู่ที่บ้านจินดานะครับพี่ๆตอนนี้ ก็เขาบอกอ่าบอกว่ามาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วมาหาน้องสาวผมแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยคือผมไม่อยู่บ้านไง เบอร์แหละ เอาพี่เชื่อมเพลอ คือพี่หญิงเนี่ย ต้องบอกว่าไงพี่หญิงเนี่ยนำเสื้อผ้ามาให้นะครับพี่ๆก็ อ่าเดี๋ยวขออธิบายกันนะ ก็คือพี่หญิงบอกว่าเอาเสื้อกะเหรี่ยงมาให้เอามาให้น้องสาว อ่าประมาณนั้นก็คือ อ่าจินดาเนี่ยขายเสื้อกะเหรี่ยงอยู่นะครับพี่ๆน่าจะเป็นเสื้อจากอ่าพี่หญิงนี่แหละคิดว่านะเมีย นี่นะก็คืออ่าผมถามไปแล้วก็คือเห็นจินดาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเห็นขายเสื้อนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเสื้อกะเหรี่ยงนี่แหละ อ่าพี่หญิงบอกวันนี้พี่หญิงก็บอกว่าเอาเสื้อกะเหรี่ยงนะมาให้น้องสาวนะครับผม ประมาณนี้เนาะแล้วก็วันนี้เหมือนเขาว่างนะตอนเย็นก็คือเขาก็จะขึ้นมาดูปลาเป็นประจำอยู่ละ นี่ก็เป็นปลาแล้วนะก็คือ หายไปเยอะเหมือนกันนะครับพี่ตอนนี้เราไม่ได้ให้อาหารนะพี่เอาเชื่ออ่ะเชื่อคนไหน เชื่อไงต่อ โอ้คนไหนเชื่อ เดี๋ยวผมจะลงไปเอาอาหารก่อน เดี๋ยวมันเอาเกี๊ยวมาคุยเอาเกี๊ยวเลย อึ๊บ โอ้โห ถุงปลาอันนี้วัวผมกัดโดนนะตัวคนเลย วัวก็ใส่เลยปนเนื้อตรงปนเนื้อพัดดิ โอเคนี่ก็เดี๋ยวผมจะลงไปหาอาหารปลาดีกว่าเพราะว่า ถุงเก่าผมมันขาดไปแล้วนะพี่หญิงก็รอผมจะให้อาหารปลานะผมโอเคเดี๋ยวไปหาอาหารปลาก่อน โอเคเราได้อาหารปลามาแล้วนะผมก็ ไปใส่ถุงมาใหม่นะพี่พี่ก็เอาออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะโอ้ผมเอาออกมาเยอะคือวัวเนี่ยมันขึ้นมากัดถุงขาดหมดเลยนะ ผมก็ปล่อยวัวมันกินหญ้าไปนะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นมาหาพี่หญิงกันนะครับผม พี่หญิงต้องบอกก่อนว่า อ่าถ้าเป็นน้องสาวของผมว่าน่าจะยังไม่มีลูกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าพี่หญิงคนนี้เนี่ย เขามีลูกสองคนแล้วนะครับพี่พี่ พี่น่าจะยังจำกันได้มีเด็กๆอีกสองคน ใช่ โย่มือ เดี๋ยวนะ เยอะเชียว โอ้เหนื่อย พี่เชื่อป่ะมันพลิก ว่างั้นผมผมผมเหยียบน้ำหนามเจ็บมากเลย นี่นะครับผมก็ กำลัง ให้อาหารปลาผมคิดว่าพี่เองก็น่าจะหาอาหารปลาเหมือนกันแต่ว่าหาไม่เจอนะเพราะว่าผมแอบเอาไว้ในบ้านนะครับผม
ดูข้ายังที่ถึงอยู่นะ
ฮะ
เดี๋ยวข้าจะถึงอยู่
อ๋อตอนแรกก็คือเหมือนเจอตรงนี้ แต่ว่าไม่เจอ ตอนนี้คือหาย เพราะว่าวัวผมมันกินไปนะถุงมันขาดใช่ปะ ผมก็เลยต้องไปเอามาใหม่นะ หนูพี่ที่ไหนเยอะท่องใบมา
แม่บุญนะดู
สามไม่เหนือ
不就会哦，他ดูนะ
อ๋อ
อ๋อเสีย
อังสีละไม่ถ้าดวงเจนะ
อืม他就
บ้องหรือดูก็คือ พี่ถามว่าเลี้ยงไว้ทำไมนะผมก็บอกว่า เลี้ยงเอาไว้ขายนะครับผม อืมเป็นบาทนะนี่ก็มันช่วงเย็นแล้วได้พี่มันไม่ค่อยขึ้นมานะปกติมันจะขึ้นมา ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเป็นช่วงเย็นหรือเปล่าหรือว่าอาหารมันเม็ดใหญ่หรือเปล่า ก็ตั้งแต่ผมปรับอาหารให้เม็ดมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่นะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเหลือไม่เยอะมากละพี่เห็นปะ นี่นะอันนี้คือลูกปลาปลาทับทิมนะครับผม ก็ปรับอ่าเป็นอาหารเม็ดใหญ่ แล้วก็โดนปลากินไป <laughs> โดนนกกินไปหลายตัวเหมือนกัน โอเค อยู่แถวเราละ
ดูจะพูดเลยดูจะพูด
ไทย ไทยยูพูดเด้อ
อะควรน่ะเอ๊ะ
เอาเราเอง แล้วคุณอะไรพาดูเลยอ่ะ
นี่แหละ
อ๋อพี่บอกว่าเดี๋ยวจะลงไปเล่นกับเด็กๆเลยนะเมื่อเช้านี้เขาก็เล่นไปแล้วรอบหนึ่งเขาบอกว่าคนโตน่ารักมากผมไม่รู้ว่าลูกใครนะไม่รู้ว่าหลานผมมารู้ผมนะ
这个怕的คุยมันก็เพียงที่ช่างเผื่อ
ยังพาผมเพียงชอบเลย
อืม
นี่อ่ะ
เผื่อเพียงนะ
เออผมเพียงอ่ะ อ่าก็คือพี่บอกว่าถ้ามาอีกรอบนึงเขาจะเอาเสื้อเด็กมาให้นะก็น่าจะเป็นของลูกชายกับลูกสาวนะแต่ว่าผมบอกว่ามี พี เอฟ ซี นะให้แล้วนะผมมี พี เอฟ ซี เนี่ยซื้อเสื้อผ้าให้อ่าลูกสาวกับลูกชายผมนะครับผมพอดีตัวเลย ก็คือคนละหนึ่งตัวนะก็ถ้าใครอยากได้เสื้อกะเหรี่ยงหรือว่าอะไรนะก็สามารถอ่า inbox หรือว่าทักแชทเพจจินดาไปได้นะผมก็เป็นจินดา Channel วี สอง นะครับผม ก็ตอนนี้อ่าเพิ่งจะเริ่มขายเสื้อกะเหรี่ยงนะก็ใครสนใจเสื้อสวยๆก็เข้าไป inbox ในเพจได้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปยูพูเตอร์นะ ไปเดี๋ยวเราลงมาหาเด็กๆกันครับผมเพราะว่า พี่ยิงบอกว่าจะลงไปหา เด็กๆกันนะ อันนี้เดี๋ยวเราแขวนไว้ที่สูงๆหน่อยดีกว่า อึ๊บตรงไหนดีสูงๆอ่านี่ก็ได้ นี่นะพี่นี่ก็
我是因为什么？这个不能来呢？
บลาเซีย
这个票没包呢，我去这个。
อ๋อเก็บผมบ้า อ่าจริงผมอ่าท่านอ่าอ่าพี่หญิงบอกว่า รู้เปล่าว่าเขาเป็นใครเขาบอกว่าเขาเป็นคนอันนี้ เป็นคนทำบุญพี่พี่ต้องบอกว่าเป็นคนทำบุญนะเขาบอกว่านะเขาเป็นคนทำบุญเขากินเนื้อซึ่งเนื้อสัตว์ไม่ได้ อ่าประมาณนั้น กินเนื้อสัตว์ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรก็
我们就破呢，哦
อ๋อหมูแหละ
嗯，我们就木就破呢，平时那么买的也，
อืม
也是也那么是那地了，
อ่า
แต่他一摸，是那么นะฉันน่ะโอ้ได้อยู่นะ
อ๋อ อันนี้อาจจะอธิบายให้พี่ฟังครบไม่หมดนะเพราะว่าเป็นอ่า กะเหรี่ยงนะครับพี่เป็นภาษากะเหรี่ยงนะ โอ้คนมาเที่ยวเยอะมากเลยดิ คนขึ้นมาเที่ยวเยอะมากเลยนะ ไป เราจะไปเล่นกับเด็กๆนะครับผม โอเคเมื่อกี้พี่หญิงจะลงไปดูอ่ากำลังจะลงไปดูวัวนะครับผมแต่ว่า อ่าเขาบอกว่าสะดุดตากับดอกไม้นะแล้วก็อย่าพูดพูดน้องเจอ
这个，
ชัวร์ พี่หญิงบอกว่าดอกไม้สวยมากนะครับผม
哎呀呢，
ก็ต้องบอกว่าดอกนี้เป็นอ่าหอมมากนะครับผม ผมก็จะใช้ถวายพระเป็นอ่า บางเทศกาลนะก็จะใช้เป็นถวายพระนะครับผม
没了没了，这靠呢，平上客气了，不上客气，
ไม่ต้องค่อยชี้ อ๋อ
没包没包。
ก็คือดอกไม้เนี่ยท่านเนี่ยอ่าพี่หญิงเนี่ยเอาไว้ถวาย อ่ายังไงนะถวายแล้วก็ทำบุญได้นะครับผม
这个，
เชื่อกันเนี่ย อืม
你说哪个？
เชื่ออะไรเหรอ ข้าวคะ ทานข้าว ทานข้าวคะ ทานข้าว เชื่อละ
嗯。
เชื่อเนี่ย
哎，不对对对。
ไปเลย เมนไล่เนี่ย
哦，
รถพลี
嗯。
เมนไล่เมนไล่ นี่พี่เจ้านายนะ ใกล้เลยใกล้เลย เรียงชนะดิ โอ้ย ดูพี่ ผมไม่รู้ว่าไปสนิทกันเมื่อไหร่นะครับผม <laughs> ก็คือ ไม่รู้นะว่าไปสนิทกับลูกผมตั้งแต่เมื่อไหร่นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเอ็นดูลูกชายผมมากเลยนะ อ๋อนู่นตัวนึง ดื้อมากเลย ดิชนะ ดิช่องอ่ะเหมือนท่องจะอ่ะเนาะต้องให้นะโอ้หลายพลาละ เรื่องคู่บงอ่ะไปนู่นละวิ่งไปนู่นละ เออเอา ไปนี้ไม่ได้แล้วครับวันนี้เรา รีวิวชนะเดี๋ยว ก็ท่านพี่หญิงบอกว่าจะไปลงไปดูวัวนะผมผมก็ยังไม่ได้ปล่อยวัวเลยนะเพิ่งจะ กลับมาถึงบ้านนะพี่ โอเคเดี๋ยวจะพาพี่หญิงไปดูวัวกันนะผม ไปแล้ว โอ้ลู ถามว่าลูกชายผมไปไหนก็อยู่นู่นนะครับผม พี่นายครับเราเอ็กเกอร์ เหมือนลูกชายเลยก็ <laughs> พี่บอกว่าลูกชายผมน่ารักมากนะเหมือนลูกชายเขาเลยนะ เขาบอกมาประมาณนี้นะครับผม น้องเอ็กซ์อ่ะ อ๋อ นี่ครับมีตัง ตัวนี้ชื่อมีตังนะผมเป็นวัวเพื่อนผมนะ
จะลงมือที่เปล่าเลยนะ
เบล
มาที่ภาษายังไม่ลงมือที่เปล่าเลยนะ
ก็อ่า พี่ก็ถามว่าอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงหายตัวได้นะเอาแป๊บนึงนะถ้าผมค่อยปล่อยวัวนะแต่ปล่อยก่อนก็ได้ แล้วผมจะมาอันนี้นะครับผม อึ๊บ เราเขาเรื่องประเด็นอ่ารู้สึกว่าจะเริ่มมีประเด็นละ ก็คือพี่หญิงถามว่าอยากจะรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงหายตัวได้นะครับผม ผมเองก็อยากรู้ว่าทำไมถึงหายตัวได้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามพี่หญิงใกล้ๆกันนะครับผม บ่ละสีเยี่ยวใส่ละ
嗯，
มาสีเยี่ยวใส่ละบ่ละ
我也弄弄么困难。
อ่า แล้วเนี่ยลองมือซีใช่ป่ะแหละ
一木就破呢，哦呗，
บ่
一木就破呢，这样的也是了没？
อ่า
妈妈也没把我，
อ่า
他也没把，他就没什么了没呢？也去那我的就来，
ก็คือเหมือนเบิ้มเบ้าเออเออ
我巴西，
มาอองเชียอองที่อ่ะ
要是。
เชียอองที่
这样的也去了没？
อืม
也去那他就没，他就没，去了没没没呢？去那我的就来，
อืม
我妈又没老没西哎。
อืม โอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้พี่ๆฟังเป็นอ่าตอนๆนะผมก็รู้สึกว่าพี่หญิงก็พูดเยอะพอสมควรแล้วผมจะมา อธิบายให้พี่ๆได้ฟังนะครับผม โอเคก็ตอนนี้พี่หญิงเนี่ยได้อธิบายให้ผมฟังนะก็คือ สาเหตุที่อ่าพี่หญิงเนี่ยหายตัวได้ก็คือ พ่อแม่เขาให้บางอย่างเอาไว้นะ ตอนนี้พ่อแม่เขาเหมือนจะเสียไปแล้ว ก็หลังจากที่พ่อแม่เขาก่อนก่อนพ่อแม่เขาจะเสียก็คือได้ให้บางอย่างเอาไว้ก็คือเป็นของสำคัญผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะ ให้เอาไว้แล้วก็ให้พี่หญิงเนี่ยทำบุญเยอะๆอ่าทำบุญเยอะๆแล้วก็ถือศีล ประมาณนี้ถือศีล อ่าถ้าเมื่อไหร่ที่พี่หญิงเนี่ยไม่ทำบุญหรือว่าไม่ถือศีลกินเนื้อสัตว์เมื่อไหร่ ของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของขลังที่พ่อแม่เขาเคยให้ไว้เนี่ยก็คือจะอ่าหมดประโยชน์โดยทันที ประมาณนี้พี่หญิงพี่หญิงก็จะไม่สามารถหายตัวเขาออกได้ประมาณนี้ครับผมที่พี่หญิงบอกผมมานะ ก็คือตอนนี้ที่พี่หญิงยังหายหายตัวได้หรือว่าอันนี้ได้ก็คือพี่หญิงเนี่ยยังถือศีลนะยังอยู่ในศีลในธรรมอยู่ยังถือศีลกินเจอยู่นะครับผมแล้วก็ยังรักสัตว์แล้วก็ดูแลพวกสัตว์ด้วยนะครับผมตอนนี้ ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่พี่หญิงเนี่ยสามารถหายตัวได้นะเพราะว่ามีสิ่งของวิเศษนะที่อยู่กับ ตัวพี่หญิงนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่หญิงยังถือศีลด้วย อืมประมาณนี้ครับพี่ ตอนนี้พี่หญิงก็อ่ารู้สึกว่าจะเล่นกับวัวนะแล้วก็ น่าจะเล่นกับลูกชายผมพอแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเอาวัวผมเนี่ยขึ้นไปมัดได้แล้วนะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะ
นี่คือชนะพี่หญิงเนี่ยลากวัวไปแล้วนะครับพี่ตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปเอาลูกวัวกับแม่วัวอีกตัวนึงนะ เดี๋ยวต้องอันนี้ก็คือจะหกโมงแล้วเพราะว่าผมกลับมานี่ก็ห้าโมงแล้วนะ ในเวลาที่เราจะผูกวัวนะขึ้นข้างบนกันแล้วนะครับผม นี่นะ เอา นี่คือหน้าตา แม่ลูกนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะเราเราจะต้อนลูกวัวขึ้นคอกกันนะ โอเค โอ้ฟ้าสวยมากเลยครับพี่ตอนนี้ ลูกวัวผมก็ไปนะพี่หญิงก็อยู่นู่นนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ ยามเย็นแถวบ้านผมนะครับพี่ นี่นะครับผม สวยมากนะก็สำหรับคนที่อยู่ในเมืองหรือว่าอะไรเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะบรรยากาศสวยมากบรรยากาศ บ้านๆติดป่าติดเขานะครับผม บรรยากาศคือดีมาก ประมาณนี้เลย ก็ชีวิตคนบ้านๆนะครับพี่ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะ ทำงานกลับมาว่างก็ถ่ายคลิป เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว เลี้ยงปลานะครับผมแล้วก็อาชีพเสริมอีกอย่างก็คือเก็บของเก่าขายนะ คือทำทุกอย่างที่ได้ตังค์นะครับผมพี่ๆ ลูกวัวนี่ก็เลี้ยงมาหลายปีละ เย็นมาก็ผูกวัวก็ พอตกเย็นก็เอาวัวเข้าที่นอน ให้แล้วก็หน้าที่อย่างก็คือให้อาหารหมูนะ โหลูกชายผม เขา <laughs> พี่บอกลูกชายผมน่ารักมากผมก็ไม่รู้ว่า น่ารักตรงไหนนะ <laughs> เพราะว่า ซนมากๆเลยพี่ ซนถึงขั้นแบบซนมากๆเลยนะ นู่นนะ เดนเดนไม่เอาลู ไปแล้ว โอเคครับผมก็จะพาวัวเนี่ยเข้าที่นอนแล้วนะอยู่ตรงอีกสองตัวนะ ไปแล้วมีตังค์ไหมแล้วไป นี่ก็ไปไหนก็จะลากน้องเจ้านายไปด้วยนะ จะผูกวัวนะอีกจะท้าลูกเนาะ ลูกป่ะ โอ้วัวติดวัวติด จะท่าเลยจะท่าเพื่อนเนี่ย เออแบบ เอ้ยเด้อแต่เด้ออะไรกัน
Same.
โอเคเดี๋ยวผมจะมัดวัวก่อนนะครับพี่ เหมือนเว้ยเหมือนพี่หญิงจะเรียกนะ ว่า เบอร์อะไร สวัสดีครับเบอร์อะไร
哎呀那，你不破哟，那那个，
เอ๊ะเก๋อ
嗯，
ก็พี่หญิงชมว่าลูกสาวลูกชายผมน่ารักมากนะครับผม
那给也不过那个地方啊，
เบอร์อะไร
给也不过那个，
โอ้ย เก็บพวก
嗯，还行还行。
พี่หญิงบอกว่าให้เป็นลูกชายเขาอีกคนหนึ่งได้ไหมครับผมเขาบอกจะพากลับไปด้วยนะ โอ้โห ดูเหมือนเขาว่าเอ็นดูเจ้านายมากเลยนะผมพี่หญิงก็คือเหมือนว่าจะจะอาขอลูกชายผมนะจะให้ลูกชายผมจะอะไรนะนำลูกชายผมเนี่ยกลับไปเลี้ยงดูนะครับผม ซี่เนาะ อีพวกโอจงบ้าได้
嗯，น้องเอ๊ะ
ค่ะ
น้องเอ๊ะ
น้องเอกเกอ เขาบอกลูกชายผมน่ารักมากนะครับ จะขอลูกชายผมกลับไปเลี้ยงดูนะผมบอกว่าไม่ได้นะครับผม เพราะว่าลูกชายผมเนี่ยเข้าเรียนแล้วนะผมแล้วก็ถึงไม่เข้าเรียนผมก็น่าจะให้ไม่ได้นะพี่พี่ ครับผม ไปนายลงมาเร็ว ครับไปมา โอ้ย อ่า โอเค เป็นไรอ่ะ ฮะ ไปก็เดี๋ยวจะให้พี่หญิงนะเออเรื่องมันไม่เลยมาถ่ายงานเลยได้ป่ะเลย
那你是那个姑娘也不唱，
ไปเลย
给姑娘唱。
กูพูดมาไทย อ๋อโอเคก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะพี่เพราะว่าพี่หญิงบอกว่ายังไม่กลับนะไม่แน่คืนนี้อาจจะได้ถ่ายต่อนะครับผมเพราะพี่หญิงบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้เช้านะครับผมพี่หญิงจะนอนที่นี่หนึ่งคืนนะจะนอนกับ น้องสาวนะพี่
มือ
ไม่เลย
มือ มือมือ
อ๋อ พี่หญิงไม่นอนกับน้องสาวพี่หญิงจะนั่งสมาธิน่าจะใต้ต้นลำไยที่เดิมนะครับพี่พี่โอเค เดี๋ยวจะให้พี่หญิงเนี่ยพักผ่อนเดินอะไรไปเรื่อยเปื่อยกันนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้เจอถ้าคืนนี้ผมมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายพี่ๆได้ดูอีกนะครับผม